สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน Bancha.superbike อีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราจะมารีวิว Xmax เข้าใหม่กันนะครับ Xmax สองคันนี้ยังไม่ได้จัดทรง อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนสี ยังไม่ได้แต่งอะไรทั้งสิ้นรถเดิมๆเพิ่งซื้อเข้ามาเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยอะลองมาดูสภาพก่อนนะครับรถที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยคลิปนี้ขอเป็นความรู้หนึ่งคลิปนะครับวิธีการดูรถเลยนะครับก่อนที่เราจะซื้อรถเราควรศึกษาอะไรบ้างนะครับอันนี้คือไม่ได้แนะนำให้ซื้อกับผมนะแต่คือให้เป็นแนวทางนะครับในการดูรถนะครับอันดับแรก Xmax เนี่ยมีปัญหาเรื่องใดบ้างที่เจอกันบ่อยมากก็คือไฟหน้าชอบแตกอ่ะดูอย่างเงี้ยเราดูไม่รู้นะครับเราดูไม่รู้เลยว่าไฟหน้าแตกไม่แตกนะครับเพราะว่า Xmax เนี่ยตรงเนี้ยเวลาชนหน้าหรือแปะมาล้มมาปุ๊บไฟหน้าเนี่ยขายึดจะอยู่ข้างบนสองตัวเองนะครับแล้วก็จะมีจุกด้านหลังตัวหนึ่งไว้รับแรงกระแทกเราให้เรามือเนี่ย ลองไปรูปจุกหลังดูว่าจุกหลังตัวเนี้ยยังอยู่ไหมนะครับแล้วสังเกตว่าไฟหน้ามีรอยน้ำเข้าไหมนะครับถ้ารถมันล้มมาหรือว่าชนมาเนี่ยจุกไฟหน้าเนี่ยชอบแตกนะครับตรงกรอบนอกเนี่ยไม่ไม่ค่อยเป็นอะไรเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะรับแรงกระแทกเต็มๆนะครับกดเข้าไปด้านในตึ้มอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วก็ดูนะครับจากบังโคลนนะครับดูล้อนะครับตั้งตั้งรถตรงก่อนนะแล้วก็ดูเนี่ยว่าเส้นตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยดูระหว่างล้อเนี่ยบังโคลนหน้ากับล้อเนี่ยมันมันกึ่งกลางกันไหมไม่ใช่ว่าบังโคลนหน้ามาทางซ้ายล้อไปทางขวาหรืออะไรเงี้ยนะอันนั้นอะเพี้ยนแล้วคือศูนย์เพี้ยนแน่นอนขับปล่อยมือนี่เข้าข้างทางแน่นอนนะคือศูนย์เพี้ยนแล้วนะครับแล้วก็ดูชุดสีอ่ะว่าชุดสีเนี่ยมันเดิมๆไหมว่าตรงไหนมันใหม่กว่าปกติไหมอะไรเงี้ยเราดูอย่างงี้เคยเปลี่ยนมาไหมแล้วก็ไฟเลี้ยวอีกจุดหนึ่งไฟเลี้ยวชอบแตกบ่อยนะครับด้วยการแบบลูกค้าบางคนเขาไปเซ็ตน้ำมันหรือว่าอะไรแกะไม่ดีเนี่ยมันชอบแตกตรงเนี้ยขาเนี่ยชอบหักนะครับให้เรามือโยกดูนะครับว่ามันติดกับชุดสีด้วยไหม มันต้องแน่นอย่างนี้ต้องแน่นอย่างนี้ไม่ใช่โยกได้แบบ สั่นเลยอย่างเงี้ยชุดสีไม่โยกตามเงี้ยไม่ใช่ทั้งซ้ายและขวาเพราะว่าเราจะมาแกะชุดสีดูมันก็แกะดูไม่ได้นะเพราะมันอยู่ด้านใน อ่ะประมาณนี้ผมเจอเยอะไอ้ที่จุดสำคัญเนี่ยคือที่บอกคือว่ามันเจอเยอะนะ และมาดูคันนี้รถคันนี้เนี่ยแค่เจ็ดเดือนนะรถคันนี้ออกวันที่สามสิบมกราคมหกห้าคันนี้มันก็เลยยังใหม่ๆอยู่ลองมาดูสภาพนี่ให้ดูเนี่ยตรงเนี้ยเวลารถล้มแปะหรืออะไรตรงนี้ก็ต้องเป็นรอยนะครับก็อันนี้คันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ล้มแปะให้ดูนี่อีกทีล้มแปะอย่าไปซีเรียสเลยครับเพราะว่ามันมันไม่ได้ล้มแรงคือจอดล้มรถสองล้อเนาะอะไรเงี้ยคือล้มแปะผมไม่ซีเรียสนะแต่ถ้าล้มสไลด์มาคือมันไม่เอาเลยเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วก็ตรงนี้จะต้องเป็นรอยเห็นไหมตรงนี้ก็จะเดิมๆนะครับสีเดิมนะครับไม่ได้เบิกใหม่นะครับตรงนี้ก็เดิมๆหมดนะครับแล้วก็คันนี้อาจจะมีเบียดเบียดประตูบ้านนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากคือตรงนี้มันจะยื่นกว่าชาวบ้านเขาทั้งคันเนี่ยตรงนี้มันจะโดนกันเยอะมากเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรบางคนเขาก็ไปหาคาร์บอนมาครอบแปะอย่างนี้นะเป็นของแต่งนะครับให้ดูสภาพก่อนอันนี้ท่อเดิมๆเลยเห็นไหมรถยังไม่ได้ล้างอย่าเพิ่งตกใจนะเดี๋ยวให้ดูวิธีการล้างเนี่ยล้างรถร้านเราเนี่ยล้างกันยังไงตัวนี้ก็ปีสองพันยี่สิบสองจะมี โอ ทู มาให้แล้วนะครับตัวนี้คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับอันนี้อยากให้ได้เป็นความรู้นะครับ คันนี้นะครับวิ่งมา เจ็ดพันสองร้อย โลนะครับรับประกันว่าไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถสภาพเดิมๆไม่เคยไล่ข้างไม่เคยรื้อเครื่องนะครับอ่ะลองสตาร์ทดู รถเดิมๆรถดีๆน้ำมันเดิมต้องสตาร์ทชึ่งเดียวแล้วติดนะครับไม่มีกดลากปุ๊บกว่าจะติดเนี่ยมันยากไม่ใช่รถเดิมๆรถที่ดีต้องสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับนะเอาลองดูอีกรอบหนึ่งกำเบรกกดปุ๊บ ติดเลยนะครับแล้วก็วิธีการเช็คนะครับเช็คระบบก่อน ที ซี เอส ทำงานไหมให้เราบิดไปเลย ปุ๊บ อ่ะถ้าตัดอย่างเงี้ยอยู่ก็คือปกติระบบทำงานปกติคือระบบ traction control นะครับอ่ะส่วน เอ บี เอส เนี่ยรถต้องวิ่งก่อนถึงจะดับอ่าใช้ความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง เอ บี เอส จะดับถ้าไม่ดับคือรถผิดปกติ เอ บี เอส จะไม่ทำงานนะครับอ่ะเราปิด traction control ก่อนนะ บอกงี้ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย Xmax อ่ะคือมีปัญหาเรื่องชาร์จลายกันเยอะมากด้วยสาเหตุว่าเสื้อสูบเป็นไดอะซิลเนาะแล้วก็ Xmax อ่ะเป็นรถที่กินน้ำมันเครื่องผมก็ไม่เข้าใจในกลุ่มเป็นกันเยอะมากนะครับในกลุ่ม Xmax อ่ะลองศึกษาดูดีว่ารถน้ำมันเครื่องหายกันบ่อยมากแล้วคนที่ไม่ค่อยดูรถเนี่ยจะปล่อยน้ำมันเครื่องหายน้ำมันเครื่องหายปุ๊บเนี่ยเกิดอาการชาร์จลายนะครับก้านจะดังแต่สตาร์ทเบาๆเราจะไม่ได้ยินเราต้องเร่งรอบดูนะครับให้เร่งรอบประมาณสัก สามพันห้าร้อย ประมาณนี้อ่ะ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นะครับ ประมาณนี้แล้วเราลองฟังเสียงเครื่องนะครับฝั่งนี้นะฝั่งที่เราเติมมันเครื่อง ว่ามันมีเสียงแก๊กอะไรเข้ามาไหมแบบดังอะแก๊กก๊อกอะไรขึ้นมาขึ้นมาประมาณนี้ครับให้เราสังเกตตรงนั้นเลยนะครับพอรถปกติเดิมๆต้องไม่ดังต้องเงียบๆไม่ควรที่จะดังนะโดยรวมต้องเป็นอย่างนี้นะครับแต่บางทีอ่ะมันมันลองได้ยากตรงที่ว่าท่อเนี่ยเขาใส่ท่อแต่งมาเนาะบางทีมันอาจจะเสียงกลบตัวเสียงนี้ก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ก็เอาอะไรปิดท่อแล้วก็เร่งเครื่องหน่อยนะครับเสียงมันฟังขึ้นมาชัดๆหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้นะคันนี้นะส่วนคันนี้ก็ปีสองพันยี่สิบคันนี้ก็เช็คไปหมดแล้วนะครับก็ตาม step เหมือนที่เราบอกคือไม่อยากจะรีวิวให้ดูทั้งสองคันเพราะว่ารถคันนี้เราเช็คกันมาหมดแล้วนะทั้งสองคันนะครับก่อนที่เราซื้อมาเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับอ่ะฝั่งนี้ไม่ได้ดูนะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้แทนอ่ะก็เบื้องต้นฝั่งซ้ายก็ปกติเราก็ดูชุดสีว่าสีสีมันเดิมอยู่ไหมนะครับแล้วก็อะไรมันใหม่กว่าปกติยังไหมเราดูที่รถว่าอะไรมันใหม่ปุ๊บเนี่ยเราต้องมาจิ้มดูเลยว่าเฮ้ยพี่เปลี่ยนอะไรมาอ่ะพี่เปลี่ยนตรงนี้มาเพื่ออะไรเพราะอะไรชนมาล้มมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือก็คุยกันตรงๆกับเจ้าของรถเลยนะครับแล้วก็ครอบกรองแล้วตรงเนี้ยอ่ะก็ดูว่ามันมีรอยบ้างไหมเราลูบๆดูอย่างเงี้ยโอเครถสวยๆไม่มีอะไรรถเดิมๆแล้วก็ท่อกรองต้องเป็นท่อกรองยางเดิมๆอะไรเงี้ยก็รถทีนี้คือเดิมจ๋าเลยนะครับเคอะหน่อยยังไม่ได้ล้างนะครับคันนี้ปีสองพันยี่สิบรถวิ่ง แปดพัน โลเรารับประกันไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะครับแล้วก็ที่ให้ดูตรงนี้ขาตั้งจินตนาการว่ารถเนี่ยล้มล้มซ้ายนะรถล้มซ้ายปุ๊บเนี่ยหรือล้มแรงล้มสไลด์ปุ๊บตรงเนี้ยจะต้องแหว่งเพราะว่าเวลาเราเอาขาตั้งลงเวลารถวิ่งเนี่ยปุ๊บขาตั้งอยู่ช่วงนี้ใช่ไหมขาตั้งอยู่ช่วงนี้ปุ๊บ ตรงเนี้ยเนี่ยเวลารถล้มเนี่ยมันจะไม่โดนหรอกไม่โดนตรงนี้หรอก คือหลายคนบางคนเปลี่ยนชุดสีมาแต่ขาตั้งเนี่ยมันฟ้องไงประมาณนี้ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยแหว่งตรงเนี้ยจะไม่กลมเลยนะครับคือเราจะรู้โดยสัญชาตญาณมนุษย์เลยว่าเฮ้ย เหล็กแม่งแหว่งขนาดนี้เป็นไปไม่ได้ที่ว่ารถจะล้มแปะอย่างเดียวนะครับประมาณนี้เลยนะคลิปนี้ก็ขอให้เป็นความรู้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากกำลังจะซื้อรถนะไว้เป็นแนวทางในการดูรถเบื้องต้นนะครับถ้าลึกกว่านี้มันจะต้องยาวกว่านี้คือเราก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะเดี๋ยวจะดูกันเบื่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำคลิปคันนี้นะครับว่าวิธีการล้างรถนะรถมันมาเนี่ยชุดสีสวยๆเราไปไปแต่งมันทำไมเราไปรื้อมันทำไมอะไรเงี้ยคือสีเงี้ยมันยังไม่ใช่แบบคอนเซ็ปต์ร้านเราแล้วเราต้องแบบสีซิ่งอะไรเงี้ยจัดทรงซิ่งสภาพสวยๆอะไรเงี้ยนะอ่ะวันนี้ Bancha.superbike ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ